เปิดโพสต์ไฮโซดังแฟนนางเอกร้อยล้าน ร่วมยินดีนายกเศรษฐาแต่ดันทัวร์ลง เป็นที่ชัดเจนแล้วเศรษฐาทวีสินนางแทนนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ล่าสุดไฮโซกี้สราวุธ เสรีธรณกุล นักธุรกิจหนุ่ม ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการเป็นแฟนหนุ่มของนางเอกสาวมินนี่พันธิรา จากภาพยนตร์ดังแสงกระสือ ได้ร่วมแสดงความยินดีกับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ด้วยการโพสต์ว่า Congratulations to พี่นิด นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ผมได้มีโอกาสนั่งทานข้าวกับพี่นิดหลายครั้ง ก่อนที่พี่จะออกจากแสนสิริมาลงการเมืองเต็มตัว ความตั้งใจที่พี่บอกผมไว้ พี่อายุ หกสิบ ทำงานมาทั้งชีวิต ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง ลูกก็โตแล้ว อยู่ต่างประเทศ ถ้าพี่ได้มีโอกาสเป็นนายก พี่จะช่วยประชาชน ช่วยคนจนทำให้เศรษฐกิจประเทศดี และจะทำงานอย่างเต็มที่ที่โอกาสนั้นมาถึง และพี่นิดก็เป็นคนเก่งที่เป็นคนทำงานจริงจัง ผมฝากพี่น้องประชาชนกับประเทศไทยไว้กับพี่ด้วยนะครับ Congratulations once again ท่านนายกนิด แฮชแท็ก นายกคนที่ สามสิบ แต่งานนี้ดันมีทัวร์ลง โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพียบ โดยส่วนมากจะเป็นในแง่ลบแบบไร้มารยาท ซึ่งในจุดนี้ต้องมารอดูกันว่าไฮโซกี้จะดำเนินการตามกฎหมายหรือไม่